CF ค่ะ CF เสื้อตัวนี้ CF ได้เลยนะคะ เราจะมาคุยกันถึงเรื่องของร้านขายเสื้อผ้าออนไลน์ค่ะ ว่าปัจจุบันนะคะ หลายๆ คนก็ออกมาไลฟ์ขายของกันนะคะ แล้วก็ค่อนข้างประสบความสำเร็จมากทีเดียวนะคะ ร้านขายเสื้อผ้าบางร้านที่ยังไม่เคยออกมาไลฟ์ก็เลยออกมาไลฟ์กันนะคะ โดยเฉพาะตอนนี้นะคะ ตลาดเสื้อผ้าที่เป็นผ้าไทยเนี่ยออกมากันเยอะทีเดียวนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ ที่จะเริ่มต้นในการทำออนไลน์นะคะ แต่วันนี้มีไอเดียมาฝากกันในเรื่องของการขายเสื้อผ้าออนไลน์ที่ทำให้ลูกค้าคุณติดคุณค่ะ คุณอย่าลืมนะคะว่าสาวๆ หลายคนไม่รู้จะใส่อะไร เบื่อเสื้อผ้าเดิมๆ เหมือนกัน แต่ก็ไม่รู้จะใส่อะไร แล้วก็ไม่รู้จะใส่ยังไง สองประเด็นนี้ค่ะ เห็นไหมคะว่าเป็นปัญหาของลูกค้า เรามาแปลงปัญหาของลูกค้าให้มาเป็นสิ่งที่เราขายกันดีกว่า นั่นคือการเอาวิธีการ mix and match มาแนะนำลูกค้าค่ะ ว่าเสื้อตัวนี้สามารถที่จะใส่กับเสื้อสีอะไรบ้างนะคะ อย่างถ้า Madame Thanya จะแนะนำก็คือว่าเสื้อตัวนี้นะคะสามารถใส่ได้ทั้งโทนสีน้ำเงิน โทนสีน้ำตาล โทนสีขาว โทนสีดำ และโทนสีเทาค่ะ และสามารถที่จะใส่ในโอกาสต่างๆ ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น work from home แล้วต้องมีประชุมก็สามารถจะเอาเสื้อตัวนี้มาคลุมทันที แล้วก็ประชุมได้เลยนะคะ หรือแม้กระทั่งว่าคุณออกไปทำงานก็สามารถใส่กับชุดเป็นกางเกงก็เท่ ถ้าเป็นกระโปรงก็สวยนะคะ นอกเหนือจากนี้ยังไงอีกคะ สามารถที่จะใส่วันหยุดได้ บอกว่าร้อนแต่สาวๆ เราบ่ยั่นกับการถ่ายภาพจริงไหมคะ เห็นไหมคะ แค่นี้ก็จะทำให้เสื้อตัวนี้ค่ะ คุ้มค่าต่อการซื้อมากขึ้นไหมคะ และเขาจะตัดสินใจง่ายขึ้นค่ะว่าเขาจะซื้อไปใส่อะไรและไปใส่ยังไงค่ะ เคล็ดลับแบบนี้นะคะ สามารถที่จะมาดูและติดตามได้ที่เพจ Madame Thanya โซเชียลเอ็กซ์เพิร์ทค่ะ แล้วพบกับคลิปดีๆ แบบนี้อีกหลายๆ คลิปหลายๆ เรื่องราวนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกธุรกิจผ่านพ้นวิกฤตไปด้วยกัน และสร้างรายได้จากโลกออนไลน์ค่ะ